โทษภัยของการลักขโมย ผิดศีลข้อที่สอง สภาพสังคมที่วุ่นวายในปัจจุบัน ทุกชีวิตแทบจะมีลมหายใจอยู่บนเส้นทางแห่งการแข่งแย่งแข่งขัน ช่วงชิง ควักไขว่ เสาะแสวงหาสิ่งที่ตนปรารถนามาครอบครอง แต่ทว่าการได้สิ่งเหล่านั้นมาด้วยความโลภ อยากได้มาเป็นของของตนโดยมิชอบธรรมแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการลักขโมย ซึ่งเป็นการผิดศีลห้าข้อที่สอง คือมีเจตนาที่จะขโมยสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้มาเป็นของตนได้สำเร็จ การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้นั้น มีอยู่หลายรูปแบบหรือหลายลักษณะคือ 1. ลักทรัพย์ คือการถือเอาทรัพย์เมื่อเจ้าของไม่รู้ไม่เห็น มีสามลักษณะ ได้แก่ เมื่อเจ้าของเขาเผลอก็หยิบเอาสิ่งของนั้นไป เรียกว่าขโมย ส่วนในเวลาสงัด ได้แอบเข้าไปในเรือนแล้วหยิบเอาสิ่งของของเขา เรียกว่า ย่องเบา และเมื่องัดหรือเจาะประตูหน้าต่างที่ปิดอยู่ แล้วถือเอาสิ่งของของเขา เรียกว่า ตัดช่อง 2. ฉก คือการชิงเอาทรัพย์ต่อหน้าเจ้าของในขณะที่กำลังเผลอ ที่เรียกว่าตีชิงวิ่งราว 3. กรรโชก คือการขู่โดยใช้อำนาจให้เจ้าของทรัพย์ตกใจกลัวแล้วยอมให้ทรัพย์ที่เรียกว่าจี้ในปัจจุบันนี้ 4. ปล้น คือการยกพวกตั้งแต่สองคนขึ้นไป ใช้อาวุธเข้าข่มขู่เจ้าของทรัพย์แล้วแย่งชิงทรัพย์ไป 5. ตู คือการอ้างหลักฐานพยานเท็จเพื่อหักล้างกรรมสิทธิ์ของผู้อื่นเช่นที่ดินเป็นต้น ซึ่งตนไม่ได้เป็นเจ้าของ 6. ฉ้อหรือโกง คือการโกงเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปซึ่งซึ่งหน้า โดยส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินที่เจ้าของฝากให้ช่วยดูแลเช่นโกงของฝากโกงที่ดินเป็นต้น 7. หลอก คือการพูดจาปั้นเรื่องหลอกลวงให้เจ้าของทรัพย์หลงเชื่อ แล้วจึงถือเอาทรัพย์ของเขาไป 8. ลวง คือการใช้เล่ห์แสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เจ้าของทรัพย์หลงเชื่อแล้วเอาทรัพย์ไป เช่นโกงตาชั่งเป็นต้น 9. ปลอม คือการทำหรือใช้ของปลอมให้เห็นว่าเป็นของแท้ เช่นธนบัตรปลอมเป็นต้น 10. ตระบัด คือการยืมของคนอื่นมาใช้แล้วไม่ยอมส่งคืน ยึดเอาเสียดื้อๆ เช่น กู้หนี้แล้วไม่ใช้คืนเป็นต้น 11. เบียดบัง คือการงุบงิบเก็บทรัพย์เกินความเป็นจริงกินเศษกินเลย เช่น เก็บเงินค่าเช่าได้มากแต่ให้เจ้าของเพียงแต่น้อยๆ 12. สับเปลี่ยน คือการแอบสลับเอาของที่ไม่ดีของตนไปเปลี่ยนเอาของที่ดีของผู้อื่นมา ซึ่งมีค่าสูงกว่า 13. ลักลอบ คือการหลบหนีภาษีของหลวง หรือลอบนำสิ่งที่ต้องห้าม เช่นเหล้าเถื่อน ค้าของหนีภาษีเป็นต้น 14. ยักยอก คือการยักเอาทรัพย์ของคนที่ถูกริบไว้ ยักยอกภาษี ยักยอกทรัพย์ที่ถูกฟ้องล้มละลายไว้ โดยการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตมาเป็นของตน และนอกจากพฤติกรรมข้างต้นดังกล่าวแล้ว ยังมีกรณีที่บุคคลแม้ไม่ได้เข้าไปยึดทรัพย์ของผู้อื่นโดยตรง แต่ถ้ากระทำโดยมีส่วนร่วม ศีลข้อที่สองก็จะมัวหมองด่างพร้อยไปทันที นั่นคือให้การสนับสนุนพวกโจร ให้ที่พักอาหาร หรือรับซื้อของที่ได้มาโดยไม่สุจริต ทั้งที่รู้อยู่เต็มอก ปอกลอก คือการคบคนด้วยอาการไม่ซื่อสัตย์ มุ่งหมายจะเอาทรัพย์สมบัติของเขาฝ่ายเดียว เมื่อเขาสิ้นตัวแล้วทิ้งเขาเสีย รับสินบน คือการถือเอาทรัพย์ที่เขาให้เพื่อช่วยทำธุระให้แก่เขาในทางที่ผิด ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ผลาญ คือการทำลายทรัพย์ของผู้อื่นให้เสียหาย โดยไม่เอามาเป็นของตน เช่น ทำลายข้าวของคนอื่น เผาบ้านคนอื่นให้เสียหายเป็นต้น หยิบฉวย คือการถือวิสาสะเกินขอบเขต เช่น ลูกหลานเอาของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย โดยไม่ได้รับอนุญาต หรือถือเอาของญาติมิตรมากกว่าที่เขาอนุญาต องค์ประกอบของการทำผิดศีลข้อ2ต้องประกอบด้วยองค์5ประการคือ 1. ทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมีเจ้าของหวงแหน 2. รู้ว่าทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมีเจ้าของหวงแหน 3. มีเจตนาคิดที่จะลักทรัพย์หรือสิ่งของนั้น 4. พยายามลักทรัพย์นั้น 5. ได้ทรัพย์หรือสิ่งของนั้นมาด้วยความพยายาม โดยสรุปของการทำผิดศีลข้อ2นี้ อยู่ที่เจตนาจะลักของผู้อื่นในทางทุจริต โดยมีความตั้งใจจะยึดเอามาเป็นของตนให้ได้ ถ้าทำครบองค์5ประการที่กล่าวมา ก็ถือว่าผิดศีลทันที ส่วนเกณฑ์ในการส่งผลวิบากกรรมหนักหรือเบา ขึ้นอยู่กับ 1. ทรัพย์สินหรือสิ่งของนั้นมีค่ามาก มีโทษมาก มีค่าน้อย มีโทษลดลงตามลำดับ 2. ขึ้นอยู่กับคุณความดีของผู้เป็นเจ้าของทรัพย์นั้น ถ้ามีมาก โทษก็มาก และ 3. ขึ้นอยู่กับความพยายาม ถ้ามีความพยายามที่จะได้สิ่งของนั้นมาก ก็จะมีโทษมาก ถ้ามีความพยายามน้อย มีโทษลดลงตามลำดับ ผู้ละเมิดศีลข้อที่2ก่อนที่จะละจากโลกนี้ไปนั้น ได้มีภาพกรรมนิมิตที่ตนเคยทำมานั้น มาฉายปรากฏให้เห็น จิตจะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ย่อมไปบังเกิดในนรกทันที ตัวอย่างเช่น พวกที่เคยโกงเงินหลวง ก็จะถูกนายนิรยบาลจับใส่ถุงเงินขนาดใหญ่ แล้วนายนิรยบาลก็ปิดปากถุงไว้แน่นหนา มิให้สัตว์นรกหนีออกมาได้ จากนั้นก็เหวี่ยงถุงเงินทุ่มลงกับพื้นอย่างเต็มแรง เหวี่ยงไปมาหลายรอบ จนกระทั่งสัตว์นรกที่อยู่ในถุงเงินนั้นแหลกเละ ร่างกายละลายไปกับเงินในถุง ตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนพวกที่เคยโกงที่ดินของคนอื่นมาเป็นเจ้าของนั้น สัตว์นรกจะถูกแผ่นดินขนาดใหญ่ที่ร้อนระอุตกทับใส่ร่าง จนร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนับครั้งไม่ถ้วน บางพวกที่ชอบรับสินบน ก็จะถูกนายนิรยาบาลใช้มีดอันคมกริบกรีดท้องจนเห็นกระดูกสันหลัง จากนั้น นายนิรยาบาลก็จะตักเหล็กร้อนๆที่มีลักษณะกลมแบนคล้ายๆเงินเหรียญ มายัดใส่ท้องจนเต็ม เหล็กร้อนในท้องนั้น ก็จะเผาไหม้ละลายร่างของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส และแหลกเละไปในที่สุด เมื่อผลกรรมจากสัตว์นรก ย่อมเกิดเป็นเปรต มีลักษณะลำตัวเป็นเหมือนแผ่นหินที่มีความร้อน มีขาสองขายืนรองรับแผ่นหินนั้นไว้ เพราะเศษกรรมที่ชอบไปขโมยของสงฆ์ เปรตบางพวกเคยมีวิบากกรรมไปขโมยของกินที่เขาจะนำมาถวายพระ เมื่อเศษกรรมเบาบางก็จะเกิดมาเป็นเปรตกินขี้ เมื่อผลกรรมจากเปรต ก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นหนอนชอบชอนชัยน้ำเลือดน้ำหนองเป็นเวลายาวนาน และโทษเบาที่สุดเมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นคนยากจน เป็นคนอดอยาก ไม่ได้สมบัติตามที่ตนต้องการ ทำธุรกิจการงานใดก็จะถูกโกงได้ง่าย ทรัพย์สินย่อมพินาศไปเพราะภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ราชภัย โจรภัย เป็นต้น แถมยังเป็นโรคจิตทางประสาท เช่น โรคหวาดผวา เพราะวิบากกรรมที่ชอบไปข่มขู่เจ้าของทรัพย์ให้ตกใจกลัวเป็นต้น ดังนั้น เมื่อเราทราบถึงวิบากกรรมของการลักขโมย ซึ่งเป็นการผิดศีลข้อที่สองแล้วนั้น ก็ควรหักดิบเลิกพฤติกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นให้หมด แล้วหันมาประกอบสัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพในทางสุจริต โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน และเพื่อให้ปลอดภัยในทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น ซึ่งจะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขตลอดไป ทั้งในภพชาตินี้ และในภพชาติหน้า ตราบกระทั่งเข้าสู่นิพพาน